อีกคลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวป้าจะต้องไปพิชิต สวนป่านี้ก่อนว่าจะทำได้ไหม ทำไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร รอให้คุณลุงมาทำ แต่ตอนนี้ก็จะลองดูก่อน อันนี้ก็คือ โอ้ เริ่มจาก เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน โอ้ เดี๋ยวนะ ป้ากำลังคิดอยู่ว่าระหว่างอุปกรณ์นี้ กับอุปกรณ์นี้ อันไหนจะใช้ได้ง่ายกว่า ลองดู โอเค อุปกรณ์นี้น่าจะง่ายกว่านะคะ อืม มากองไว้ด้วยกันที่นี่ โอ้โห สูเจ้าจะล้มระเนระนาดลงมาทำไมที่นี่หนอ เอ๊ะ ล้มลง ก็ต้องออกใช่ไหม เนี่ย เอาที่ล้มลงออกก่อน เหลือไว้แต่อันที่ยังอยู่นะ แต่ก็รกเป็น รกจริงๆรกจังๆ ทั้งแห้งเนาะ ทั้งแห้งตาย ทั้งล้มลงมายังไม่แห้ง แต่ก็ต้องเอาออกเหมือนกัน อืม นี่แหละกว่าสวนจะสวยนะ พี่น้องของเพื่อนลูกหลาน กว่าสวนจะสวยในแต่ละปีก็ต้องสู้แบบนี้ สู้กันจริงๆจังๆ ไม่งั้นก็ไม่รอด ตอนนี้นะคะป้าก็กำลัง เคลียร์พื้นที่เนาะ โอ้ จะสามารถบุกป่าฝ่าดงตรงนี้เข้าไปได้ไหมเอ่ย อืม อุ้ย กระเด็นกระดอนเหมือนกันนะเนี่ย สู้สู้ เดี๋ยวนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มยังไง ต้นที่มันยังงามๆอยู่ก็มี ต้นที่แก่แล้วก็มี โอ้โห อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันที่รกๆ บุกป่าฝ่าดง กลางดง พงป่าเขาลำเนาไพรไกล สังคม ดินแดนรื่นรม แสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนาน ชื่นบานกันให้เต็มที่ วู้ พิชิตพิชิต พิชิตป่าพิชิตป่า เฮ้ยทางเสียดายดอกไม้นะเนี่ย ถ้าไม่เสียดายดอกไม้นะถ้าจะสละดอกไม้นะก็จะง่ายนะ เอาไง เอาสละดอกไม้แถวนี้เลยดีกว่า ตัดสินใจ อันนี้มันยังไม่ออกดอกนะคะเนี่ยแต่ว่าต้องสละออก เพื่อที่จะง่ายในการตัดแต่ง เดี๋ยวให้เกิดใหม่แล้วกัน ไป ไปเลยไม่งั้นก็มาเลือก เอาแต่กอหญ้าแล้วก็กอแห้งอย่างเนี้ยมันก็ช้ามากเลย มันจะไม่เสร็จนะ นี่คือการตัดสินใจ ยอมสละ สละ ดอกไม้ที่มันยังสวยอยู่เพื่อที่จะเอา สวนป่านี้ออกให้ได้นะเพื่อที่จะพิชิตป่านี้ เนี่ย มันมันยากเหมือนกันนะ ที่จะเอาหญ้ากอใหญ่นี้ออกเพราะว่ามัน ตอนแรกป้านึกว่าจะเก็บ ช่อดอกไม้กอดอกไม้เอาไว้อยู่แต่เก็บไม่ได้ละ มันทำยาก สละทิ้งเลยดีกว่ามันจะได้ราบเป็นหน้ากลองไปเลย นี่ นี่ไง ตัดเลยตัดตัดตัด ตัดให้ขาดเลย นี่ กลางดง พงป่าเขาลันไกลไกล สังคม มีแดนรื่นรมแสน ชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์ สนุกสนาน สำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวที่นี้ ล้วนมีไมตรีต่อกัน โอ้โห อึ๊บ หญ้าก็ใหญ่ได้เพราะว่าสละต้นดอกไม้ทิ้งเป็นบางส่วนนั่นเองนะคะ โอ้โหกำลังไปขนปุ๋ยมานะคะ ใส่หรือยังครับ เอาใส่กอทับทิมแล้วก็โยนใส่กอไอ้นั่นเลยผัวสมเข้าไปใส่ล่ะ นี่ผัวสมหายเด้อ มาพิชิตสวนป่าต่อเนาะ กอหญ้าก็ออกไปบ้างแล้วทีนี้ป้าจะตัด ดอกไม้ซุ้มนี้ออกเพื่อที่จะให้เหลือกองามนะคะ